สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ทีมงาน FootballMax จะขอพาทุกท่านไปรับทราบถึงเหตุการณ์พลิกผันชีวิตครั้งใหญ่ของนักแสดงดาวค้างฟ้าฌอน คอนเนอรี่ที่ครั้งหนึ่งเคยเกือบค้าแข้งให้กับแมนยูมาแล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรอดใจรอสักครู่นะครับก่อนที่เข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงาน FootballMax ด้วยนะครับหากจะพูดถึงหนังสายลับที่ดีที่สุดในฮอลลีวูดมันก็คงหนีไม่พ้นภาพยนตร์ระดับบล็อกบัสเตอร์อย่างเจมส์ บอนด์ที่มาถึงเวลานี้ก็มีมากถึง 25 ภาคเข้าไปแล้วผ่านนักแสดง 6 ท่านมากฝีมือและตั้งแต่ฌอน คอนเนอรี่ จอร์จ ลาเซนบี้ โรเจอร์ มัวร์ ทิโมธี ดาวตัน เพียร์ส บรอสแนน และปัจจุบัน ดานิเอล เครก และหนึ่งในนักแสดงที่คนทั่วโลกให้การยอมรับในบทนี้มากที่สุดและเป็นจุดเริ่มต้นของบทบาทซูเปอร์เอเย่นก็คือฌอน คอนเนอรี่ที่จากเราไปอย่างสงบที่บ้านพักเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2020 ที่ผ่านมาด้วยวัย 90 ปีฝากผลงานการแสดงระดับ masterpiece ไว้มากมายทั้ง Indiana Jones The Rock และ The League of Extraordinary Gentlemen แต่รู้หรือไม่ว่ากาลครั้งหนึ่งฌอน คอนเนอรี่เคยเป็นนักฟุตบอลสมัครเล่นฝีเท้าไม่ธรรมดาจนเกือบจะได้ลงเอยกับสโมสรชั้นนำอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วโดยย้อนไปเมื่อยุค 50 สมัยที่ปู่ฌอนยังเล่นฟุตบอลให้กับทีมบอนนี่ลิกโรสสโมสรกึ่งอาชีพในลีกล่างของประเทศสกอตแลนด์ในช่วงอายุ 20 ต้นๆ ปู่มีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดทั้งเตะฟุตบอลงานแสดงในหนังและโรงละครเล็กเข้ายิมเพื่อเพาะกายและขับรถบรรทุกส่งของและด้วยฝีเท้าที่ฉกาจฉกรรจ์ก็ไปเข้าตาสโมสรในประเทศจนได้ปู่ฌอนในวัย 23 ปีได้รับคำเชิญจาก East Fife ทีมระดับดิวิชั่น 2 ของลีกบ้านเกิดอย่างสกอตแลนด์ให้ทดสอบฝีเท้าที่นั่นปู่ฌอนกำลังอยู่ในสายตาของยอดโค้ชตลอดกาลจากประเทศอังกฤษความเฉียบคมและแข็งแกร่งของปู่ฌอนในตำแหน่งปีกขวาที่มาพร้อมความสูง 188 เซนติเมตรสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับแมตต์ บัสบี้กุนซือหนุ่มวัย 44 ปีผู้ที่เพิ่งพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ 3 มาได้เมื่อฤดูกาล 1951 ถึง 1952 ถึงกับอดทนรอไม่ไหวยื่นข้อเสนอให้ปู่ฌอนพิจารณาด้วยเงินสัปดาห์ละ 25 ปอนด์เพื่อหวังที่จะดึงแข้งสกอตไปเป็นหนึ่งในขุนพลปีศาจแดงไล่ล่าแชมป์แต่ปู่ฌอน คอนเนอรี่ก็ต้องขอปัดไปพร้อมเหตุผลที่เมื่อได้มาทราบภายหลังถึงกับปรบมือที่แกตัดสินใจเช่นนี้
ผมรู้ดีว่านักฟุตบอลระดับสุดยอดในเวลานั้นมักจะไปถึงจุดสูงสุดของอาชีพในช่วงอายุ 30 ปีขึ้นไป และปี 1953 ผมก็มีอายุ 23 ปีเข้าไปแล้ว ผมจึงมองว่างานแสดงน่าจะเหมาะสำหรับผมมากกว่า ผมอยากที่จะตอบรับข้อเสนอนั้นนะครับ เพราะผมรักฟุตบอลมาก แต่การตัดสินใจก้าวสู่เส้นทางการแสดง การตัดสินใจที่ชาญฉลาดที่สุดในชีวิตของผม
สุดท้ายอาชีพที่ปู่เลือกคือการก้าวสู่เส้นทางการแสดงอย่างเต็มตัวเริ่มต้นจากบทบาทเล็กๆใน1ปีให้หลังและหลังจากนั้นก็สะสมชั่วโมงบินอยู่ 9 ปีก่อนที่ฌอน คอนเนอรี่จะได้รับบทบาทสำคัญที่สุดในชีวิตการเป็นนักแสดงนั่นคือบทของสายลับ MI6 รหัส 007 นามว่าเจมส์ บอนด์ปี 1962 ในภาค Dr. No และได้เล่นอีกถึง 6 ภาคด้วยกันสถาปนาเป็นนักแสดงระดับโลกหลังจากนั้นจนสิ้นสุดชีวิตการแสดงในปี 2012 ถึงแม้ปู่ฌอนจะไม่ได้เป็นนักฟุตบอลแต่แกก็มักจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับฟุตบอลอยู่บ่อยๆทั้งเตะเล่นๆกับทีมงานในกองถ่ายภาพยนตร์ไปปรากฏตัวในสนามของหลายสโมสรทั้งการไปเยี่ยมทีมกลาสโกว์เซลติกบินไปบาร์เซโลนาเพื่อพบปะกับโรนัลดินโญ่แข้งเบอร์หนึ่งของโลกในเวลานั้นและได้รับเกียรติให้เป็นผู้บรรยายภาพยนตร์สารคดีของฟุตบอลโลกปี 1982 ที่ประเทศสเปนในชื่อโกเล่เหนือสิ่งอื่นใดต้องขอบคุณฌอน คอนเนอรี่นะครับที่เลือกเส้นทางได้อย่างถูกต้องจริงๆเพราะบทบาทการแสดงที่แกทิ้งไว้ให้ได้ชื่นชมสร้างความบันเทิงและปลูกฝังการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้เสมอทีมงาน FootballMax จึงขออำลาอาลัยต่อการจากไปของฌอน คอนเนอรี่และแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของเขามาณที่นี้ด้วยนะครับก่อนจะจากกันไปหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax